คลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงรายหน้าฝน
สดชื่นสุดๆไปเลย
เที่ยวในตัวเมือง
เพราะว่าเงินสดมีอยู่แค่นี้
และใครเป็นสายกิจกรรมต้องมาตรงนี้ แต่ถ้าชอบธรรมชาติแล้วก็ขับรถออกนอกเมืองไปนอนค้างคืนกลางไร่กาแฟ และนี่คือทริปกินเที่ยวเชียงรายหน้าฝน สามวัน สองคืน
เราบินไปไฟหกโมงห้าสิบนะครับ ก็ไปเที่ยวเชียงราย โอเค ถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินไปด้านหน้า เดินมา ทั่วสนามบินก็เจอแล้วครับ เอวิส อะไรสักอย่าง เป็นเช่ารถ เดี๋ยวเราจะลองไปถามข้อมูลเขาดูก่อน แล้วเดี๋ยวตามไปเที่ยวกัน โอเคครับ มาจากสนามบินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่วัดร่องขุ่น หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็เคยมา แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยก็คือทำส่วนใหม่นะทุกคนก็คือเหมือนจะเป็นถ้ำ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อถ้ำศิลป์อยู่ในวัดนี่แหละ เป็นแบบว่ามุมถ่ายรูปใหม่ของวัดนะครับ เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกัน
และโซนใหม่ล่าสุดของวัดร่องขุ่นนะครับ เป็นโซนของถ้ำศิลป์ค่าเข้าชม ห้าสิบ บาทต่อคนเท่านั้นเอง เราสามารถซื้อตั๋วได้จากด้านหน้าถ้ำแล้วก็เดินเข้าไปได้เลย ด้านในถ้ำนะครับก็จะเป็นโถงทางเดินยาวๆ แล้วก็จะมีประติมากรรมปูนปั้นเป็นแบบว่าแนวแฟนซีหน่อยๆ แล้วก็เหมือนจะจำลองความเป็นขุมนรกนะครับ แล้วก็ด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นโซนของถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นโซนของสวรรค์นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็จำลองแบบถ้ำหินงอกหินย้อยมาให้กราบสักการะกันด้วย
ออกมาจากวิหารเรียบร้อยก็คือข้างในอะครับไม่ให้ถ่ายรูปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องใหญ่หรือกล้องโทรศัพท์เขาก็จะไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ สวยเหมือนกันสวยเหมือนด้านหน้าเลยด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเดิน เล่นหามุมถ่ายรูปอีกสักหน่อย โอเคครับ แวะมาที่ที่สองของทริปเชียงราย ถ้าพูดถึงเชียงรายเนี่ยหนึ่งใน location ที่หลายๆคนจะคิดถึงแล้วนั่นก็คือสิงห์ปาร์คเชียงรายนั่นเองทุกคน มาถึงแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ เราก็ต้องถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คของที่นี่นั่นก็คือสิงห์สีทอง ตอนนี้โล่งอยู่ยังไม่มีคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปถ่ายรูปก่อน ไปเลย
การเดินทางเที่ยวในสิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับมีอยู่ สอง วิธีหลักๆ ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นนั่งรถรางแบบฟาร์มทัวร์กับอีกแบบหนึ่งก็คือเช่ารถกอล์ฟขับเที่ยวกันเองนะครับซึ่งเราเลือกเช่าขับรถกอล์ฟแบบส่วนตัวเที่ยวกันนะครับจุดแรกที่เราแวะกันนะครับนั่นก็คือสวอนเลคโดยจุดนี้ก็จะมีไฮไลท์ตามชื่อเลยนะครับนั่นก็คือในทะเลสาบเนี่ยก็จะมีทั้งหงส์สีขาวหงส์สีดำแถมเขายังมีกิจกรรมให้อาหารปลาแบบหลากหลายชนิดอีกด้วย
อยู่ที่โซนสวนสัตว์เรียบร้อยคึกคักเป็นพิเศษโซนนี้มีม้าลายแล้วก็มียีราฟหนึ่งตัวตรงนั้น เดี๋ยวเราเอา หญ้าไปให้น้อง เขาแบบ เขายาวมาก ที่สิงห์ปาร์คเขามีร้านอาหารด้วยนะครับชื่อว่าร้านภูพิลมคืออยู่แบบว่าบนเนินแล้วก็จะเป็นไร่ชาอยู่รอบๆเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารก่อน โอเคครับอาหารมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหมือนที่เนี่ยเขาจะเน้นเป็นอาหารไทยแล้วก็อาหารเมืองหรือว่าอาหารเหนือนะครับเดี๋ยวดูเมนูอันนี้จะเป็นลาบหมูคั่วนะครับแล้วก็ออเดิร์ฟเมืองแล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ย่างภูพิลมอันนี้เป็นใบชาทอดกรอบใช่ไหมครับแล้วก็มีเป็นต้มยำปลาคังแล้วก็มีสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็เชียงดาวผัดไข่ครับ กินข้าวเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ บังเอิญว่าใกล้ๆกับร้านอาหารภูพิลมเนี่ยเขาจะมีคาเฟ่ชาไทยอยู่ด้วยเราลงไปสั่งชาไทยข้างล่างแล้วก็นั่งพักสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปเล่น zipline กันต่อจริงๆกิจกรรมเขามีเยอะมากแต่ตื่นเต้นอยากเล่น zipline ละเดี๋ยวเราลงไปนั่งข้างล่างกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเล่น zipline ก่อนสามร้อยบาท Zipline แล้วเดี๋ยวไปขับ เอ ที วี กันต่อ
ไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
ไปถนนคนเดินบอกว่ารอบนี้โชคดีเพราะว่ามาตรงกับวันเสาร์พอดีแล้วก็ถนนคนเดินเนี่ยเขาจะมีทุกวันเสาร์ แต่ว่าพกร่มมาด้วยเพราะว่า ฟ้าฝนดูเหมือนจะตก สิบแปดบาทถ้วน
ทำไมถึงสิบแปดบาทอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเงินสดมีอยู่แค่นี้ เดินถนนคนเดินเสร็จแล้วแล้วก็ ถนนคนเดินจะอยู่ใกล้ๆกับ หอนาฬิกาพอดีเลยทุกคนแล้วหอนาฬิกาเชียงรายเนี่ยเขาจะมีไฮไลท์ก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนสีไฟใช่ไหมแล้วก็จะมีเพลงทุกๆชั่วโมงนะเขาบอกว่ามีรอบทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วก็สามทุ่มตอนนี้เดี๋ยวเราน่าจะทันรอบทุ่มหนึ่งพอดีตอนนี้กำลังเดินไปหอนาฬิกาอยู่ข้างหน้านี้ เดี๋ยวเดินหาร้านของกินเล่นแบบพวกขนมอะไรอย่างงี้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะมีเพราะว่าคนเยอะมากตรงนี้แล้วก็รถจอดเยอะมาก เดี๋ยวลองเดินดูก่อน แบบ กะทิแบบกะทิอ่ะ โอเคเดี๋ยวเดินเล่นดูอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ
บ้า
Good morning เช้าวันที่สองครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่า พอดีเรามาหาร้านอาหารเช้าที่แบบว่าชาวเชียงรายเขามานั่งกินสบายๆกัน นี่ก็เช้าวันอาทิตย์ครับ เราก็เลยหาร้านที่แบบว่าเน้นบรรยากาศเนาะอ่ะนี่ไงเจอแล้วร้านอยู่ตรงนี้ เป็นร้านแบบร้านอาหารเช้าเล็กๆ เดี๋ยวเดินเข้าไปดู
ร้านนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีชื่อนะแต่ว่าเท่าที่ถามคนพื้นที่มานะครับเขาบอกว่าร้านเนี้ยชาวเชียงรายเขาจะเรียกว่าปาท่องโก๋แจ่มจันทร์ซึ่งร้านเนี่ยก็จะมีเมนูอาหารที่เป็นอาหารเช้าทั่วไปเลยนะครับมีทั้งปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้โจ๊กหมูสับแล้วก็ไข่ลวกนะครับแถมราคาเนี่ยน่ารักมากถูกจนน่าตกใจเลยทีเดียว
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ขับรถมาเที่ยวที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย ถือว่าเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของเชียงรายนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของวัดเนี้ยก็จะมีพระพุทธรูปหยกอยู่ด้านในด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระด้านในกัน อ๋อ ด้านข้างของวิหารจะเป็นพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงแสงแก้วนะครับ น่าจะเข้าตรงนี้ เดินมาไม่ไกลจากวัดพระแก้วนะครับ นี่เจอนี่เลย Local Cafe แบบน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น โอเค มื้อกลางวันวันนี้ พอดีเมื่อกี้แอบถามพนักงานในร้านโลแคลมา <laughs> ก็คือมาเชียงรายเนี่ยหลายคนแนะนำเลยก็คือน้ำเงี้ยวเขาบอกว่าน้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ แล้วก็เลยถามว่าร้านน้ำเงี้ยวที่คนพื้นที่เขาแนะนำเนี่ยคือร้านไหน ได้คำตอบก็คือร้านนี้น้ำเงี้ยวป้านวล คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รถจอดเยอะมากเลย
นั่งรอก่อนคนเยอะ โต๊ะเต็มเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ถึงแล้ว วัดห้วยปลากั้งนะครับลานจอดรถรถเยอะมากจอดเต็มหมดเลยเข้าไปดูข้างในวัดกันก่อนเหมือนจะมีสามส่วนหลักๆนะครับนั่นก็เป็นมีมีวิหารตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นคล้ายเจดีย์แบบจีนแล้วก็ มี พระแม่กวนอิมอยู่ด้านหลังตรงนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปในวิหารกันก่อน ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับพบโชคธรรมเจดีย์อยู่ด้านข้างเป็นแบบคล้ายๆแบบจีนแล้วก็แต่ว่ามี ยอดเจดีย์อยู่ด้านบน นี่ที่วัดเขามีรถรางบริการไปส่งที่ตรงเจ้าแม่กวนอิมได้นะ ด้านบนก็จะเป็นแบบมีประติมากรรมด้วยนะทุกคนอ๋อนี่ไงเป็นแบบชมวิวตรงนี้ นะ วิวด้านล่าง เดินลงมาจากข้างบนเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็เราจะไปเที่ยวในเมืองกันต่อแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหว ปวดขาเดี๋ยวต้อง ขอนั่งก่อนข้างล่างเขามีที่นั่งด้วยเห็นไหม ขออีกสักหนึ่งก่อนขึ้นปางขอนขอแวะคาเฟ่ซื้อกาแฟสักแก้วระหว่างขับรถแล้วกันตอนนี้เราอยู่ที่ E – Ju Cafe นะครับเข้าไปซื้อกาแฟข้างในก่อน มะ Family Coffee Farm ก็คือไร่กาแฟครอบครัวมะนะครับ นี่ทุกอย่างเข้าทางนี้หมดเลย Coffee Bar ที่พักทางเข้าไร่ เดี๋ยวต้องเดิน ลงไปตรงนู้น เป็นไร่กาแฟแบบกาแฟจริงๆเลย เพราะว่ามีกาแฟเยอะมาก
ที่ไร่กาแฟครอบครัวมะนะครับเขามีที่พักแค่เพียง ห้า หลังเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่พักที่เราเลือกในทริปนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านพ่อมะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบ้านไฮไลท์นะครับก็คือเขาจะมีสองหลังก็คือเป็นบ้านพ่อมะกับบ้านแม่มะนั่นเอง ส่วนภายในห้องนะครับก็เรียกได้ว่ากว้างขวางสะดวกสบายสุดๆ แถมยังมีเฟอร์นิเจอร์ครบอีกด้วย การตกแต่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ากลมกลืนกับธรรมชาติมากๆผ่อนคลายสุดๆไปเลย และในช่วงเย็นนะครับทางไร่กาแฟครอบครัวมะก็จะมีเซตหมูกระทะให้บริการอีกด้วยเพียงชุดละ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง นั่งดูวิวฟินๆกินหมูกระทะไปด้วยบอกเลยว่ามีความสุขไม่ไหว
Morning Day สาม ครับ เช้าวันนี้ฝนตกพอดีเลย บรรยากาศแบบว่าเขียวมาก เสื้อกันฝนของเมื่อวานยังอยู่ เอาติดรถมาด้วย ได้ใส่พอดีเลย นี่ทุกคนแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นหมอกอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเป็นหมอกอยู่ตรงนู้นแบบว่าก็จะค่อยๆไหลมา น่าจะไหลมาตรงนี้ตรงที่เราอยู่เดี๋ยวต้องรอดูก่อน แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด complete และทริปเชียงรายหน้าฝนของเรา สดชื่นสุดๆไปเลย เดี๋ยวรอไปดริปกาแฟดูวิวกันด้านในร้าน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คเอาท์ไปเที่ยวกันต่อแล้ว เอาเป็นว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายนะครับ แต่อยากสัมผัสบรรยากาศที่นอกจากจะสงบแล้วเนี่ย ยังได้เรียนรู้ของวิถีชีวิต process การทำกาแฟรวมทั้งได้ชิมกาแฟดีๆเนี่ย ขอแนะนำที่ไร่กาแฟครอบครัวมะเลยนะครับ รับรองว่ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอน ถ้าเกิดมาช่วง หน้าฝนอย่างที่เรามาอย่างเงี้ยหรือถ้าจะมาช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันนะครับแล้วก็เขาจะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยเมื่อกี้ถามพี่แววเจ้าของมาแล้วก็คือจะบานช่วงประมาณปลายธันวาถึงช่วงเดือนมกราประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีแต่ว่าช่วงหลักๆก็จะอยู่ในช่วงสองเดือนนี้แหละโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อในหมู่บ้านปางขอนขอฝากไร่กาแฟครอบครัวมะไว้ใน Choice การเที่ยวเชียงรายโอเคไปเที่ยวกันต่อ ทุกคนครับเราขับรถดูบรรยากาศในหมู่บ้านตอนนี้ก็อ่ะเทียบเวลาเลยเดี๋ยวให้ดู สิบโมงยี่สิบ แต่หมอกแบบว่าหนามากดูดิโหแบบเป็นเป็นละอองน้ำแบบหมอกเลยอ่ะ เนี่ยเป็นหมอกหมดเลยนะครับมาเที่ยวเชียงรายไม่ต้องรอหน้าหนาวนะครับมาหน้าฝนก็เห็นหมอกเหมือนกันเที่ยวเชียงรายหน้าฝนบรรยากาศดีไม่แพ้หน้าหนาวเลยจริงๆมันเหมาะสำหรับแบบว่าคนที่แบบไม่ชอบอากาศที่มันหนาวจัดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากดูหมอกเงี้ยทุกคนเพราะว่าตอนนี้อากาศมันก็ไม่ได้หนาวนะแถมหมู่บ้านปางขอนนี่สงบด้วยนะครับไม่มีแบบว่ารถพลุกพล่านไม่มีคนเยอะๆไม่มีความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับธรรมชาติที่แท้ทรูมาก ก่อนลงจากปางขอนเราแวะกินกาแฟอีกสักรอบเพราะว่ามาถึงถิ่นกาแฟคุณภาพดีทั้งทีนะครับร้านนี้อยู่ริมทางของหมู่บ้านเลยก็คือไม่ว่าจะขึ้นมาที่หมู่บ้านหรือว่าจะลงไปแล้วก็จะผ่านร้านนี้เดี๋ยวเราแวะกินกาแฟ กันอีกสักหน่อยแล้วก็ลงไปเที่ยวกันต่อ โอเคครับตอนนี้กำลัง ลงจาก หมู่บ้านปางขอนแต่ว่าเมื่อกี้ดูในแมปเห็นว่ามีใกล้ๆเนี่ยจะมี น้ำตกขุนกรอยู่ด้วยก็เตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเดี๋ยวลอง แวะน้ำตกแล้วก็เหมือนแถวน้ำตกเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นร้านอาหารริมน้ำให้นั่งกินได้ด้วยเดี๋ยวเราลองลงไปดูแล้วก็หาอะไรกินมื้อกลางวันไปด้วยเลย โอเค เจอกันข้างล่าง ถึงแล้วน้ำตกขุนกรทุกคนแต่ว่าทาดา ประกาศอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกปิดการท่องเที่ยว ตั้งแต่วันที่ หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยาก็คือน้ำตกปิดน่าจะปิดช่วงหน้าฝนทุกคนเพราะว่าน้ำมันน่าจะแดงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปที่อื่นก่อนละกัน เป็นร้านริมลำธารแบบว่านั่งจุ่มเท้าได้เลยเนี่ยแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบว่าตลอดทั้งเส้นเนี่ยมีหลายร้านมากเลยนะครับเลือกได้เดี๋ยวเดินกลับก่อนตอนนี้เราอยู่บนสะพานไม้ไผ่ โอเคครับอาหารมาเสิร์ฟเรียบร้อยร้านอาหารที่อยู่ริมลำธารตรงนี้แล้วก็รวมทั้งร้านที่เรานั่งด้วยเนี่ยจะเป็นร้านที่เขาแบบว่าเป็นอาหารแบบอาหารอีสานอาหารไทยทั่วไปเลยก็จะมีเนี่ยส้มตำมียำหมูยอแล้วก็เอ็นไก่ทอดทุกคนนี่มีน้ำจิ้มไก่ให้ด้วยราคาไม่ไม่ไม่สูงเลยแบบว่านั่งกินไปเอาขาจุ่มน้ำไปแบบสบายมาก นี่ทุกคนทางผ่านไปดอยแม่มอนก็คือจะผ่าน ตรงที่เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยซ่านด้วยในแมปจะเป็นแบบนี้แต่ว่า ของจริงก็คือ เป็นถนนแล้วก็มีน้ำไหลแบบไหลตื้นๆนะครับไม่ได้ไหลแรงไหลแบบว่าแค่ผ่านผิวถนนเฉยๆโอเคไปเลย จอดรถแวะดูที่เราผ่านเมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์กำลังจะผ่านทางทุกคนแล้วก็มีคนมาปิกนิกตรงนั้นด้วยนะคำแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดช่วงน้ำหลากหมายถึงว่าถ้าน้ำมันแดงๆน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยหรือว่าฝนตกหนักอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่แนะนำให้ผ่านนะครับเพราะว่าน้ำน่าจะแรง ภารกิจตามหาอาคาเฟ่อยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้เหรอข้างหน้านี้เหรออันนั้นปะอันนั้นปะ อ๋อแสดงว่ามาทางนี้ นี่เข้าทางนี้ งั้นเอารถเข้ามาเลยโอเคครับเจอแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเดินไปดูอย่าเพิ่งท้อทุกคนต้องเชื่อมั่นเหมือนเรานะครับว่ามันมาได้ ถึงแล้วอาคาเฟ่ นี่ร้านเป็นแบบนี้ อยู่กลางหมอกแบบที่แท้ ขนาดเป็นช่วงแบบว่า บ่ายอะไรเงี้ยก็ยังเป็นหมอกแล้วก็มีเนี่ยมีฝนเม็ดเล็กๆเป็นแบบคล้ายๆละอองน้ำอยู่ อย่างที่บอกไปเลยครับว่าเชียงรายหน้าฝนก็เที่ยวสวยมีหมอกให้ดูเหมือนกันอากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะเป็นแบบว่าไม่ได้หนาวแต่ว่าแบบเย็นกำลังดีที่แบบว่าคนไม่ชอบอากาศหนาวคิดว่าน่าน่าจะชอบชอบบรรยากาศแบบนี้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวลงไปนั่งชั้นล่างกันดีกว่า
และก่อนกลับนะครับเราแวะมาที่ปางช้างกะเหรี่ยงรวมมิตรซึ่งที่นี่ก็จะมีช้างอยู่หลายเชือกด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยเขามีกิจกรรมเยอะมากนะแต่ว่าด้วยความที่เราต้องรีบไปขึ้นเครื่องต่อเราก็เลยทำได้แค่ให้อาหารช้างนะครับซึ่งอาหารช้างเนี่ยเราเลือกเป็นชุดใหญ่ก็คือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองมีกล้วยแล้วก็อ้อยแบบจัดเต็มให้ช้างแบบแทบกินบุฟเฟ่กันเลยทีเดียว
โอเคครับอยู่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าไป นั่งรอด้านในแล้วก็เช็คอินกลับกรุงเทพกัน แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับบ๊ายบาย